โอ้วันนี้มาขึ้นกะหล่ำนะครับ ที่ โรงเรียนป่าคาใหม่ อำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ จะไหวไหมเนี่ย นี่รถเปล่านะครับกำลังเข้าไปเอานะครับที่ผ่านมา ข้ามมาดอยมา 2-3 ลูกแล้ว มันก่อนยางนะครับฉีกเลยนะครับ วันนี้ไม่รู้เป็นยังไง คืออะไรไม่ห่วงเท่ากับยางนะครับ ยางเป็นหินแหลมๆมันฉีกมาบ่อยแล้วนะครับ เวลาใส่ไปน้ำหนักหลายตันนะครับ นี่ครับอันนี้ค่อยๆคลานมานะครับ ที่มีทางน้ำตัดตรงกลางด้วยนะครับ กลัวอะไรไม่กลัวกลัวเท่าหินแหลมนะครับจะบาดยางนะครับ ขับไปก็จะระเบิดได้เวลาบรรทุกหนัก ไอ้ถูนี่รอบๆเป็นเนี่ยเป็นช่องเขามันเขาหมดเลยนะครับ ดูนะครับ เนี่ยถ้าติดลมนี่ก็ จบเลยนะครับเสียเวลาเลย โอ้อย่างนี้ผมไม่กล้าไปนะครับ เป้ โอ้ อย่างเงี้ยออกไปไม่ได้แล้วเนี่ย มันจมแน่ รถเปล่าไปได้แต่รถบรรทุกก็ไปไม่ได้หรอก เนี่ยนะครับ ไปได้ไงไปไม่ได้ครับ